อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ เจมี่ คาร์ราเกอร์วิเคราะห์สาเหตุทำไมแมนซิตี้ไม่เซ็นสัญญาแมดดิสันทั้งที่มีโอกาส เจมี่ คาร์ราเกอร์อดีตปากหลังลิเวอร์พูลเชื่อว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาเลือกที่จะไม่เซ็นสัญญากับเจมส์แมดดิสันเข้าร่วมทีมแมนซิตี้เพราะบทบาทของเขาไม่ตรงสเปคนั่นเอง แมดดิสันตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าจะย้ายทีมหลังการตกชั้นกับเลสเตอร์เมื่อฤดูกาลที่แล้วสุดท้ายเป็นสเปอร์ที่ดึงตัวมาร่วมทัพด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ แมนซิตี้มองหากองกลางรายใหม่ตลอดซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพื่อทดแทนอิลคาย กุนโดกันที่ย้ายทีมและเควินเดอบรอยน์ที่บาดเจ็บโดยมีข่าวให้ความสนใจแมดดิสันเช่นกันแต่ดีลก็ไม่เกิดขึ้น ด้วยความเคารพอย่างสูงต่อแมดดิสันและสเปอร์แต่มันบอกได้ว่าทำไมตัวเลือกของเขาในช่วงซัมเมอร์จึงไม่ใช่แมนซิตี้อาร์เซนอลและลิเวอร์พูล แมดดิสันเก่งที่สุดในบทบาทเบอร์สิบแต่ตลอดหกปีที่ผ่านมาหรือนับตั้งแต่เมื่อระบบ สี่ สาม สาม ของเป๊ปเข้ามาครอบครองวงการฟุตบอลนักเตะในลักษณะนี้ก็เริ่มสูญพันธุ์ไปจากฟุตบอล แมดดิสันไม่ใช่คนที่เร็วที่สุดเขาไม่ใช่คนที่โดดเด่นเวลาเล่นเกม pressing เขาไม่ได้มีคุณสมบัติทางด้านร่างกายในฐานะเบอร์แปดและเขาก็มีประสิทธิภาพลดลงถ้าเป็นผู้เล่นตัวริมเส้นที่ต้องตัดเข้าใน เป๊ปเผยสาเหตุถอดนูเนสออกจากสนามช่วงพักครึ่ง เป๊ป กัวร์ดิโอลากุนซือแมนซิตี้ยืนยันว่าเขาถอดมาชัวสนูเนสออกจากสนามในช่วงพักครึ่งเนื่องจากเป็นเหตุผลทางด้านแท็กติก นูเนสถูกโห่ตลอด สี่สิบห้า นาทีแรกเมื่อกลับมาเยือนถิ่นโมลินิวสเตเดียมซึ่งเป็นผลมาจากการที่เขาบีบวูฟให้ย้ายเข้าไปร่วมทีมแมนซิตี้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามเป๊ปซึ่งโดนแบนห้ามคุมทีมข้างสนามหนึ่งเกมและต้องไปชมเกมบนอัฒจันทร์เปิดเผยว่าการตัดสินใจส่งออสการ์บ๊อบดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ลงสนามไม่ได้เป็นเพราะนูเนสโดนกองเชียร์เจ้าถิ่นโห่แต่อย่างใด ผมต้องการเคลื่อนที่มากกว่านี้และเล่นในพื้นที่ที่แคบได้ดีกว่านี้แบบที่ออสการ์เป็นเขาทำได้ดีมากๆด้วยการสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนร่วมทีม นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมจึงถอดมาชูดออกไม่ใช่เพราะเขาเล่นไม่ดีแต่ผมคิดว่าออสการ์สามารถมอบสิ่งที่แตกต่างออกไปได้ โทษแบนข้างสนามของเป๊ปเกิดขึ้นหลังจากที่เขาสะสมใบเหลืองครบใบที่สามของฤดูกาลนี้ในเกมที่พ่ายนิวคาสเซิลเมื่อกลางสัปดาห์ แกรี่ เนวิลอดีตปากหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังเชื่อว่าอาร์เซนอลจะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ได้เช่นกันพร้อมชี้ว่าน่าจะได้กำลังใจเพียบจากความพ่ายแพ้ของแมนซิตี้ในเกมล่าสุด ลูกทีมของเป๊ปแพ้เกมแรกในซีซั่นนี้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยพ่ายกับวูฟแฮมป์ตันหนึ่งประตูต่อสอง หลังพ่ายนิวคาสเซิลตกรอบคาราบาวคัพไปก่อนหน้านั้น ในขณะที่ไอ้ปืนใหญ่โชว์ฟอร์มเยี่ยมบุกถล่มบอร์นมัธ สี่ศูนย์ ซึ่งทางแกรี่เชื่อใจทีมของมิเกลเตต้าว่าจะก้าวไปคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จ ผมมองว่าอาร์เซนอลจะคว้าแชมป์ลีกในปีนี้ กับความรู้สึกหลังคว้าที่เป็นแชมป์ สิ่งที่ได้รับจากนักเตะและทีมงานของซิตี้จะยิ่งใหญ่มาก พวกเขาสามารถคว้าแชมป์ลีกอย่างง่ายดายในฤดูกาลนี้ และเห็นได้ชัดว่ามันเป็นแค่เกมนัดเดียว แต่ผลการแข่งขันเพียงเล็กน้อยก็ทำให้ทีมอื่นมีกำลังใจ เรารู้ว่าซิตี้เคยแพ้เกมในอดีต และมาเก็บชัยชนะติดต่อกันอย่างยาวนาน ดังนั้นเราจึงไม่สามารถตัดพวกเขาออกไป แต่นั่นสร้างขวัญกำลังใจให้กับอาร์เซนอล มันน่าสนใจหากอาร์เซนอลรักษาสภาพร่างกายของนักเตะให้ฟิต พวกเขามีโอกาสที่ดีในฤดูกาลนี้ มันเป็นการตอบสนองที่ดีของอาร์เซนอล พวกเขาเดินออกจากสนามในเกมลอนดอนดาร์บี้ได้อย่างน่าผิดหวัง พวกเขาเผชิญกับช่วงเวลาเหล่านั้นในระหว่างฤดูกาล อาร์เซนอลไม่ได้ทิ้งห่าง และจะเข้าป้ายคว้าแชมป์ แชมป์ลีกแรกของคุณมักไม่เป็นแบบนั้น คุณต้องข้ามมันไปให้ได้ ฤดูกาลที่แล้วเขาหลุดวงโคจรในช่วงท้ายและผิดพลาด แต่พวกเขาต้องอยู่ในตำแหน่งนั้นอีกครั้ง จากนั้นเรามารอดูกันว่าพวกเขาจะเติบโตขึ้นหรือไม่ ผมคิดว่าพวกเขาจะเป็นแบบนั้น ผมอยากให้พวกเขานิ่งและโหดเหี้ยมมากกว่านี้อีกหน่อย บททดสอบสำคัญจะมาถึง และผมกำลังรอดูว่ามันจะเป็นยังไง ผมไม่ได้พูดเกี่ยวกับแมนซิตี้เท่านั้นในซีซั่นนี้ เจนฟังโกโซล่าอดีตกองหน้าเชลซีมองว่าสโมสรเก่ามีนักเตะหน้าใหม่เยอะเกินไป ทำให้ต้องใช้เวลาในการปรับจูนหากันอีกสักระยะ เชลซีออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างย่ำแย่ หลังเก็บได้เพียง ห้า แต้มจาก หก นัด แม้ว่าจะทุ่มเงินไปกว่า สี่ร้อย ล้านปอนด์ในซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งโซล่ามองว่าปัญหาคือการซื้อนักเตะใหม่มาร่วมทีมมากเกินไป ทำให้ต้องใช้เวลาในการทำความคุ้นเคย กองเชียร์ยังไม่มีความสัมพันธ์กับนักเตะอย่างเหนียวแน่นมากพอ มีนักเตะใหม่มากมาย นักเตะอายุน้อย ซึ่งพวกเขาไม่ได้เติมเต็มความคาดหวังของแฟนบอล นั่นเป็นสิ่งที่กำลังก่อขึ้นมา เอาเป็นว่ามันเป็นความไม่พอใจละกัน เมื่อคุณทุ่มเงินมหาศาลและดึงผู้เล่นใหม่เข้ามามากมาย ความเสี่ยงก็คือคุณไม่ได้มีความคุ้นเคยกัน เพราะมันยาก นักเตะต้องสร้างความผูกพันมันต้องใช้เวลา ผมหวังว่ากองเชียร์จะเข้าใจว่าระดับของความคาดหวังไม่สามารถเป็นเหมือนเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้ว ตอนนี้มันคนละทีมกันไปแล้ว ทีมชุดนี้กำลังสร้างตัวขึ้นมา นั่นคือปัญหาในขณะนี้ คริสเตียโน จุนโดลี่ ผู้อำนวยการกีฬาของยูเวนตุสเผย เชลซีได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อดูซานวลาโฮวิชจริงในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ตัวเลขยังไม่เป็นที่น่าพอใจ เชลซีทุ่มเงินอย่างหนักในซัมเมอร์ที่ผ่านมา และหนึ่งในเป้าหมายเสริมทัพคือวลาโฮวิช ทั้งเรื่องทาบทามร่วมทีม และรายงานที่ว่าต้องดีลสลับตัวกับโรเมลู ลูกากู แต่สุดท้ายก็ไม่มีการย้ายทีมเกิดขึ้น ในระหว่างให้สัมภาษณ์กับลาดิพับลิก้า จุนโดลี่กล่าวว่า มีข้อเสนอมาจากเชลซีขอซื้อวลาโฮวิช เราไม่ต้องการปล่อยดูซานออกจากทีม แต่เมื่อต้องเจอกับตัวเลขที่ยากปฏิเสธเราก็ยินดีรับ เชลซีไม่เคยเสนอตัวเลขในระดับนั้นเข้ามา ส่วนเรื่องการสลับกับลูกากูก็ไม่เคยเกิดขึ้นจริง วลาโฮวิชทำผลงานในซีซั่นนี้ได้อย่างน่าประทับใจ โดยทำไปแล้ว สี่ ประตูจาก หก นัด และทำรวมกันไปแล้วกว่า ยี่สิบเจ็ด ประตูจาก หกสิบเก้า เกม นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสอง อลันเชอร์เลอร์ตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษมองว่าไคฮาเวิร์ดยังมีสิ่งต้องปรับปรุงอีกมากหลังเพิ่งทำประตูแรกของตัวเองให้กับอาร์เซนอล แข้งวัยยี่สิบสี่ทำประตูจากจุดโทษในเกมบุกชนะบอร์นมัธ สี่ศูนย์ ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ถือเป็นการยิงประตูให้ทีมใหม่ครั้งแรกหลังผ่านช่วงเวลา ที่โดนความกดดันเล่นงานอย่างหนักหลังตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัวสูงกว่า หกสิบห้า ล้านปอนด์ แม้ว่าประตูจากนัดนี้จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับเจ้าตัวแต่เชอร์เลอร์มองว่าฮาเวิร์ดยังมีอะไรที่ต้องปรับปรุงอีกเยอะ แน่นอนว่ามีความเป็นนักเตะอยู่ในขั้นนั้น แต่เมื่อคุณมองดูที่สถิติความสามารถของเขามันไม่เข้ากับสถิตินั้นเลย เขายังต้องปรับปรุงในเรื่องของการทำประตู คุณรู้ดีว่าต้องจ่ายค่าตัวระดับ หกสิบ ล้านปอนด์ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ แปดสิบ ล้านปอนด์ สำหรับนักเตะในทุกวันนี้เขาจะเล่นในบทบาทของเขาไม่ว่าจะได้เป็นตัวจริงหรือไม่ผมไม่คิดแบบนั้น มาริโซ โปเชติโน่นายใหญ่ของเชลซีเผยได้คุยแบบเปิดอกกับมาร์ค คูคูเรย่ากองหลังของทีมแล้วหลังไม่ได้โอกาสลงเล่นมากนัก แข้งชาวสเปนออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมคาราบาวคัพเมื่อกลางสัปดาห์แต่ในพรีเมียร์ลีกยังไม่ได้สัมผัสเกมแม้แต่นาทีเดียว ซึ่งโปเชติโน่เผยว่าได้คุยกับนักเตะถึงสถานการณ์ที่เป็นอยู่แล้ว หลังตลาดปิดเราได้คุยกันที่ห้องทำงานของผม เรามีความชัดเจนว่าเกี่ยวกับวิธีที่ผมมองและประเมินเขาและผมก็รับฟังความรู้สึกของเขา แน่นอนว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับเขาหลังย้ายมาจากไบรตันมันยากแต่ไม่ใช่แค่กับเขาคนเดียวนักเตะคนอื่นก็เช่นกัน นั่นคือเหตุผลว่าเราต้องให้ความมั่นใจและไว้วางใจในตัวเขาเขาเป็นนักเตะของเราและผมคิดว่าเขาทำได้ดีมากในการพบกับไบรตันโดยเล่นทางฝั่งขวา ผมคิดว่าเขากำลังทำได้ดีและมีความสุขกับผลงานและความมุ่งมั่นของเขานั่นคือสิ่งที่เราคาดหวังจากผู้เล่นของเรา ตอนนี้มันเป็นเรื่องของการทำงานรอโอกาสทำงานให้หนักมากๆมันเป็นสถานการณ์ที่ชัดเจนเขาจะอยู่ในแผนของเรา มาร์ติน โอเดการ์ดกัปตันอาร์เซนอลไม่ได้สนใจการปราชัยล่าสุดของแมนซิตี้เพราะต้องโฟกัสทีมตัวเองเป็นหลักก่อนเจอกันในบิ๊กแมตช์นัดต่อไป อาร์เซนอลทำคะแนนไล่จี้แมนซิตี้เหลือสองแต้มหลังบุกชนะบอร์นมัธ สี่ศูนย์ ในนัดล่าสุดขณะที่แมนซิตี้พลาดท่าแพ้วูฟหนึ่งประตูต่อสองและทั้งสองทีมต้องเจอหน้ากันในเกมบิ๊กแมตช์วันอาทิตย์ที่แปดตุลาคม แต่ก่อนถึงแมตช์สำคัญที่เอมิเรตส์สเตเดียมอาร์เซนอลต้องออกไปเยือนลองในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองซึ่งโอเดการ์ดก็มองว่าสำคัญไม่แพ้กัน เราจำเป็นต้องโฟกัสที่ตัวเองลีกนี้เป็นลีกที่ยากคุณสามารถพูดได้เลยว่าทุกทีมสามารถชนะกันได้หมดและคุณจำเป็นต้องเฉียบคมต้องพร้อมในทุกเกมและตอนนี้ก็เป็นช่วงโปรแกรมที่ยุ่งยากเลยทีเดียว เราต้องโฟกัสตัวเองเป็นหลักสำหรับสัปดาห์ต่อๆไปผมคิดว่าทุกๆเกมเป็นเกมใหญ่อันดับแรกเรากำลังมีแชมเปี้ยนส์ลีก และจากนั้นต้องเตรียมพร้อมสำหรับนัดแมนซิตี้ทุกเกมสำหรับเราเป็นเกมใหญ่ทั้งหมด